3 วิธีหลอกร่างกายให้ใช้ไขมันนะคะ วิธีการนี้ลดไป 5-7 กิโลค่ะสำหรับนักเรียนของดาวคุณแนนนะคะ จากน้ำหนัก 51 เนี่ยเหลือแค่ 40 กว่าเป็นไปได้ยังไงทั้งที่ไม่ต้องกินคลีนจ๋าจะมาบอกเคล็ดลับให้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การลดพวก carb ขาวนะคะ จะทำให้อินซูลินเนี่ยต่ำลงค่ะทำให้ร่างกายเนี่ย burn ไขมันมากขึ้น อาจจะเลี่ยงพวกแบบขนมปังนะคะ แล้วก็กินแบบพวก carb เชิงซ้อนมากขึ้น ใครที่ชอบกินข้าวขาวเนี่ยอาจจะเน้นแบบไฟเบอร์เข้าไปค่ะ ให้แบบย่อยช้าลงนะคะ และอันที่2ค่ะก็คือการกินโปรตีนให้ถึงนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนให้ถึงเนี่ยร่างกายเราก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะ แล้วเวลาเราเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยเราก็จะ burn ได้เก่งนั่นเองนะคะ และอันที่3นะคะก็คือการกินวิธี IF นะคะ หลายๆ คนน่าจะเคยลองมาแล้ว แต่หลายคนเนี่ยก็ยังทำผิดอยู่แบบไม่รู้ตัวนะคะ ไม่รู้ว่ากินอะไรได้ช่วงที่ fast ช่วงที่ feed นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากลดไขมันค่ะ ด้วยวิธีการที่ไม่ต้องกินคลีนจ๋าไม่ต้องออกกำลังกายหนักตอนนี้นะคะ ดาวแนะนำให้ลดแบบ RTS วิธีการนี้เนี่ยก็คือหลายคนเห็นผลมาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลอง แล้วอยากได้วิธีนี้คอมเมนต์ว่าขอวิธีเดี๋ยวส่งไปใน inbox ให้ค่ะ ฟรีแค่สำหรับคนที่เห็นคลิปตอนนี้เท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยดาวส่งให้กับนักเรียนของดาวเป็นหลักเลยคอมเมนต์เลยค่ะ